เข้าสู่สัปดาห์ที่ 2 ของการ training เพื่อไปลอนดอนมาราธอนแล้วนะครับ วันนี้ เป็นวันอาทิตย์ แต่ว่าฝนตกเหมือนกันนะเมื่อคืน ก็คือ ถนนเปียก วันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ พยายามจะวิ่ง 2 รอบนะ ครั้งที่แล้วพอวิ่งไปแล้วรู้สึกว่า วันต่อไปเนี่ยปวดขายังหนักเลย เหมือนว่าต้อง หยุดการวิ่งไปแบบลดน้อยลงหลังจากวันนั้นประมาณ 2 วันถึงหายนะ หวังว่าแบบอาทิตย์นี้การปรับตัวต่างๆมันจะเริ่มดีขึ้นนะครับ เพราะว่าหลังจากเราวิ่งยาวเนี่ย เราก็จะมีการวิ่งแบบ ประจำวันออกกำลังกายแบบทุกวันอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นมันเหมือนจะแบบทนมากขึ้นนะ แต่ในแต่ละสัปดาห์เนี่ยที่เราวิ่งยาวๆเนี่ยความอดทนของการวิ่งมันก็จะมากขึ้น เพราะฉะนั้นคาดว่า เราจะไม่เหนื่อยเท่าเดิม แล้วก็จะวิ่งได้ไกลขึ้นนะครับ จะค่อยๆไป แต่ถ้าเราเพิ่มระยะมากเกินไปเนี่ย มันอาจจะบาดเจ็บได้ เหมือนครั้งที่แล้วก็เริ่มรู้สึกเหมือนกันนะว่าฝ่าเท้าเนี่ยมันเจ็บนิดๆ แต่พอไม่ได้อัดหนักเนี่ย มันก็ พักตัวได้แล้วก็หายนะครับ ตอนนี้ก็ไม่ได้รู้สึกอะไร แต่ว่าถ้าเราแบบ อัดหนักเกินไป มันอาจจะบาดเจ็บ พอบาดเจ็บมันไปต่อยากนะ อันนี้ก็ต้องระวังหนึ่งนะครับ ถนนเปียกมาก แต่ว่า รู้สึกว่าอากาศเย็นกว่าครั้งที่แล้วนะ ครั้งที่แล้วคือแบบร้อนกว่านี้นะครับ แต่ว่าถ้าพระอาทิตย์ขึ้นน่าจะ ร้อน ร้อนอยู่ รอดูที่ว่าวันนี้ทำได้ไหมครับ 2 รอบ เชื่อกัน ร้อนร้อนเหงื่อแตก ตรงนั้นยังปิดอยู่นะ น่าจะต้องเปลี่ยนเส้นทาง เพราะว่ามันจะเปิดแบบสายๆ อยู่ ใกล้จะจบรอบแล้วอีกนิดเดียว เหนื่อย แต่ว่าดีกว่าครั้งที่แล้วนะ ครั้งที่แล้วนี่แบบเหนื่อยมาก แต่ครั้งนี้แบบ วิ่งได้อยู่นะครับ เร็วขึ้นด้วย แล้วก็รู้สึกดีขึ้น โอเค อีกนิดนึงจบรอบหนึ่ง แดดเริ่มออกแล้วนะ ได้9แล้ว อีกหนึ่งรอบ ประมาณ 7วันนี้ได้ไปทั้งสิ้น16กิโลนะครับวันนี้ กว่าด้วยนะ ก็เลือกรอบใหญ่ถือว่าวิ่งได้ตามแผนยังมีเดินอยู่บ้างยังมีวิ่งสลับเดินแต่ความรู้สึกคือมันฟิตกว่าสัปดาห์ที่แล้วแบบค่อนข้างเห็นได้ชัดนะแล้วก็ มันยังไปได้อะแต่ว่ามันก็ต้องค่อยๆสะสมระยะไปเรื่อยๆคิดว่าถ้าเราทำแบบเนี้ยได้เรื่อยๆนะน่าจะตามแผนแล้วก็น่าจะวิ่งอย่างสนุกก็คือว่าเราต้องเพิ่มค่อยๆเพิ่มระยะทางอะครับไปเรื่อยๆนะบางคนบางทีอะผมเคยแบบเมื่อก่อนเพิ่มแบบดูแบบ YouTube อะไรเงี้ยมาเยอะเขาเพิ่มกันแบบรวดเร็วอะมันก็จะบาดเจ็บแล้วบาดเจ็บเนี่ยมันทำให้แบบซ้อมมันกระท่อนกระแท่นบางทีเราวางแผนวิ่ง20โลพอมันเจ็บเนี่ยมาวิ่งได้จริงๆแค่10โลอะไรเงี้ยมันก็ไม่ตามแผนนะทีนี้เราค่อยๆบิวไปเรื่อยๆนะ คือ หลายคนที่เพิ่งเริ่มต้นอ่ะเราจะเน้นเรื่องความเร็วต้องบอกว่าสถิติที่ดีที่สุดของผมอ่ะเคยวิ่งได้แบบ 5K ต่ำกว่า20ประมาณ19แล้วก็ฮาฟมาราธอนเนี่ยต่ำกว่าชั่วโมงครึ่งนะประมาณ1ชั่วโมง29ก็ถือว่าค่อนข้างเร็วแต่ผมใช้เวลาสักพักหนึ่งนะก็คือวิ่งมาประมาณ 2-3 ปีอ่ะกว่าจะได้อย่างนั้นแต่ถามว่าทำไมอยู่ดีๆมันได้อ่ะผมว่า1เกี่ยวกับน้ำหนักตัวด้วยคือตอนนี้น้ำหนักตัวผมอยู่ประมาณ78นะครับแต่ว่าฟอร์มที่วิ่งได้แบบเร็วๆอ่ะน้ำหนักตัวอยู่แค่70แล้วจะเห็นว่าบางคนส่วนใหญ่เลยนะที่วิ่งเร็วๆเขาจะมีน้ำหนักตัวที่ค่อนข้างน้อยนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราฟิตขึ้นออกกำลังกายมากขึ้นอ่ะนอกจากกล้ามเนื้อที่แข็งแกร่งขึ้นหัวใจแล้วก็ปอดสมรรถภาพอะไรที่มันดีขึ้นเนี่ยน้ำหนักตัวเราจะลดลงซึ่งถ้าน้ำหนักตัวเราลดลงเนี่ยมันจะทำให้ อะไรอ่ะ ความเร็วเนี่ยมันมาเองนะเพราะตัวเราเบา ออกซิเจนอะไรจะใช้น้อยเดี๋ยวความเร็วมันจะค่อยมาที่หลังเองแต่ว่า ผมว่าหัวใจสำคัญของการวิ่งระยะไกลเนี่ยระดับฮาฟหรือมาราธอนเนี่ยมันก็คือการวิ่งยาวที่ร่างกายเราอดทนเพราะฉะนั้น session แบบนี้มันคือยาขมเลยอะที่เราต้องค่อยๆฝึกร่างกายนะความเร็วอะมันเป็นเรื่องที่พัฒนาได้ เหมือนกันแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราวิ่งได้ไม่อึดไม่ยาวเนี่ยบอกเลยว่าเสียเวลาเยอะนะครับเคยวิ่งแบบมาราธอนอะ ครึ่งแรกเนี่ยทำเวลาได้ดีมาก แต่ไปตายครึ่งหลังแบบเดินซะเยอะนะครับ จบแบบ 5 ชั่วโมงอะไรเงี้ยเลยนะ คือนานเลยแหละ แล้วก็ทรมานมากนะครับ เพราะว่าต้องเดินยาวอ่ะ มันไม่สนุกนะ เพราะฉะนั้นก็ สิ่งที่อยากทำก็คือฝึกวิ่งยาวให้มากขึ้นนะ โอเค ก็เดี๋ยวสัปดาห์หน้าลองดูว่าเราจะไปถึง 18 ไหม 18 นะ 18 20 ค่อยๆสเกลไปนะ 18 โล 20 โล 22 โล 24 โล ก็ค่อยๆดูไปนะว่าได้ขนาดไหน โอเค เดี๋ยวมาเจอกันในสัปดาห์ที่ 3 ครับของการฝึก